รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หากพูดถึงกีฬาบนลานน้ำแข็งนะคะ ที่ใครหลายคนใฝ่ฝันไว้นะคะ ว่าอยากจะเป็นเหมือนเจ้าหญิงเจ้าชาย ที่มาวาดลวดลายลีลาพลิ้วไหวบนลานน้ำแข็งนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของกีฬา figure skating ค่ะ ยากไหมคะ
ถ้าเล่นแต่ก่อนก็ยากแต่เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเล่นไปเยอะๆก็เริ่มไม่ค่อยยาก
เริ่มไม่ค่อยยากแล้ว
ได้อะไรกลับมาหลาย ๆ อย่าง อย่างน้อยก็เด็กก็มีสมาธิ
ใช่
ค่ะ
ด้วย
ใช่
ก็รับผิดชอบตัวเองได้ด้วยในตอนที่เขาต้องลงไปเล่นไปเรียนในในลาน
แต่กว่าที่น้องๆนะคะจะสามารถมาวาดลวดลายลีลาบนลานน้ำแข็งได้นั้นนะคะ เขาจะต้องผ่านการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงค่ะ รวมถึงจะต้องเรียนรู้เทคนิคอีกมากมายเลยล่ะค่ะ
คือการที่เราเนี่ยจะได้นักกีฬาทีมชาติหนึ่งคนนะคะไม่ใช่ว่าการแค่แค่เรามาเล่นสเก็ตแล้วก็เล่นเล่นให้สวยงามแล้วก็ไปถึงทีมชาติไม่ใช่
ค่ะ
การที่จะได้นักกีฬาหนึ่งคนเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรน่าจะประมาณสิบปี
สิบปีกว่าถึงจะแบบเป็นทีมชาติเต็มตัว
ใช่ ใช่ ใช่
และนอกจากนักกีฬานะคะ จะต้องฝึกฝนในเรื่องของทักษะการเล่น figure skating แล้วเนี่ย ก็ยังจะต้องมีองค์ประกอบอื่น ๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แต่ว่าจะเป็นองค์ประกอบสำคัญเรื่องอะไรบ้างนะคะ ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในกบนอกกะลาวันนี้ค่ะ และจุดเริ่มต้นเรื่องราวของกีฬาไอซ์สเก็ตนะคะก้ามปูขอเดินทางมาที่ The Rink ค่ะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่เปิดให้คนที่สนใจในกีฬาบนลานน้ำแข็งเนี่ยได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ค่ะ รวมไปถึงประชาชนคนทั่วไปนะคะ ก็สามารถเข้ามาสัมผัสประสบการณ์ ความสนุกสนานแล้วก็ความชุ่มฉ่ำบนลานน้ำแข็งแห่งนี้ได้อีกด้วยค่ะ
อยากทราบอะค่ะว่ากีฬาบนลานน้ำแข็งอะค่ะมันมีกี่แบบกี่ประเภทอะคะพี่หน่อย
ค่ะเอ่อกีฬาบนลานน้ำแข็งนะคะแบ่งออกเป็นสามประเภท
ค่ะ
นะคะมีไอซ์ฮอกกี้
ไอซ์ฮอกกี้
ค่ะแล้วก็มี figure skating นะคะสเก็ตลีลาที่แบบสวยงามแล้วก็อย่างที่สามก็คือเป็น
ค่ะก็คือลีลา
ice dance แบบที่เป็นการเป็นการเต้น
อุ๊ยอันนี้ยังไม่ค่อยได้ ค่ะ
เต้นแบบสมัยแบบร่วมสมัยเนี่ยนะคะเต้นแล้วก็เต้นบนลานน้ำแข็ง
แต่อันนี้จะไม่ค่อยยังไม่ค่อยได้เห็นมาก
จริงๆค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เมืองนอกเนี่ยเขานิยมนะคะแล้วก็อย่างในการแสดง
ค่ะ
on ice อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เอามาใช้กันเยอะ
ค่ะ เดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็เริ่มนิยม
ค่ะมีค่ะ
แล้วพูดถึงความนิยมกีฬาบนลานน้ำแข็งอะค่ะ
ค่ะ
นิยมมากไหมคะสำหรับคนไทยเองอะ
ความนิยมเนี่ยมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเอ่อในปี
ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด นี้นะคะกีฬาบนลานน้ำแข็งเนี่ยค่ะถูกบรรจุลงในกีฬาซีเกมส์
อ๋อ
ชิงเหรียญด้วยค่ะ
ค่ะ
สำหรับที่มาของสเก็ตน้ำแข็งนะคะ ก็เริ่มมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเจ็ด ค่ะ โดยนักล่าอาณานิคมในแถบสแกนดิเนเวีย ได้ทำรองเท้าสเก็ต เพื่อใช้ในการเดินทางไปยังพื้นที่ที่น้ำได้กลายเป็นน้ำแข็งค่ะ โดยตัวรองเท้านี้นะคะ ก็ใช้หนังสัตว์มาตัดเย็บ ส่วนใบมีดใต้รองเท้านั้นนะคะ ก็ใช้กระดูกสัตว์มาทำค่ะซึ่งก็จะมีน้ำหนักมากและก็ไม่คล่องตัวในการลื่นสไลด์ไปบนผืนน้ำแข็งค่ะ จนกระทั่งปีคศหนึ่งแปดสี่แปดนะคะ กระดูกสัตว์นะคะก็ถูกแทนที่ด้วยแผ่นโลหะบางๆค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เคลื่อนไหวได้ง่ายยิ่งขึ้น ต่อมานะคะ ทหารชาวอังกฤษก็ได้นำกีฬาชนิดนี้เข้าสู่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยมีการสร้างลานน้ำแข็งขึ้นนะคะ เป็นที่แรกในเมืองฟิลาเดลเฟีย ในปีคศหนึ่งแปดสี่เก้า จากนั้นนะคะ กีฬาไอซ์สเก็ตก็กลายเป็นที่นิยมในทวีปอเมริกาเหนือ เนื่องจากมีภาพยนตร์ต่างๆนะคะ นำเอากีฬาชนิดนี้มาเป็นโครงเรื่องจนกลายเป็นที่นิยมไปทั่วโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งในประเทศไทยค่ะ
ถามพี่หน่อยหน่อยค่ะเสน่ห์หรือว่าความสุขความสนุกของกีฬาบนลานน้ำแข็งนี่ที่พี่หน่อยคิดว่ามันอยู่ที่อะไร
ค่ะ โอ้พี่ว่ามันอยู่ที่ความเย็นมั้งคะเล่นแล้วไม่ร้อนแต่พอออกมานี่ก็หูเหงื่อออกนะคะเหงื่อออกกันพลั่กๆเลยแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
สำหรับประเทศไทยนั้นนะคะ เป็นประเทศที่ไม่มีหิมะตก และมีอุณหภูมิที่น้ำไม่สามารถกลายเป็นน้ำแข็งเองได้ ดังนั้นการจะเล่นกีฬาไอซ์สเก็ตนะคะ ก็จะต้องมีการสร้างลานสเก็ตขึ้นมาค่ะ โดยลานสเก็ตน้ำแข็งมาตรฐานแห่งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้า World Trade Center หรือศูนย์การค้า Central World ในปัจจุบันค่ะและมีการกระจายการสร้างลานไอซ์สเก็ตไปทั่วกรุงเทพและปริมณฑล รวมไปถึงเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศไทยเลยล่ะค่ะ
พี่หน่อยคะส่วนประกอบอะค่ะที่แบบกว่าจะมาเป็นลานน้ำแข็งกว้างๆเป็นแผ่นให้เราได้แบบวิ่งโลดแล่นอยู่เนี่ยค่ะมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็หัวใจของการทำลานสเก็ตน้ำแข็งเลยนะคะก็คงจะหนีไม่พ้นเครื่องทำความเย็นนะคะซึ่งตั้งอยู่ด้านนอก
เครื่องทำความเย็นค่ะ ทำไมต้องตั้งอยู่ด้านนอกคะพี่หน่อย
นะคะ เพราะว่าเราต้องเครื่องทำความเย็นอันนี้เนี่ยเราต้องการที่ที่สามารถที่จะระบายอากาศได้
อา
ใช่ไหมคะเพราะว่าเครื่องทำความเย็นเนี่ยเหมือนตัวคอย
ค่ะ
ในแอร์ที่บ้านที่ไปตั้งข้างนอกเพราะมันปล่อยความร้อนออกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรจะอยู่ด้านนอกอาคาร
ค่ะ อืมๆค่ะ เหมือนกันหลักการเดียวกัน
หลักการเดียวกันใช่ค่ะแล้วเราก็จะมีท่อที่จะต่อเชื่อมจากท่อจากเครื่องทำความเย็นเข้ามาสู่ในลานสเก็ตน้ำแข็ง
ค่ะ เข้ามาสู่ในลานสเก็ต
ใช่ในลานนี้ที่เรายืนอยู่นี่เลยนะคะ
ค่ะ
ในลานที่เรายืนอยู่เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะจะมีท่อที่เชื่อมต่อจากด้านนอกเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยประมาณเป็นพันๆท่อ
หมายถึงว่าใต้น้ำแข็งที่เรายืนอยู่
ใต้นี้ใต้น้ำแข็งใช่ใช่ค่ะ
มีท่อเรียงกันเป็นพันๆท่อเลย
เป็นพันๆท่อเลย
สำหรับโครงสร้างของการทำลานไอซ์สเก็ตนั้นนะคะ ขั้นตอนแรกก็เริ่มจากการทาน้ำยากันน้ำซึมลงยังพื้นที่บริเวณที่จะสร้างลานค่ะ จากนั้นก็ปูทับด้วยฉนวนเก็บความเย็น และนำท่อทำความเย็นมาประกอบกันจนทั่วลาน และนำทรายเททับเกลี่ยจนทั่วพื้นที่ค่ะ โดยตัวทรายนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยเก็บความเย็น แล้วก็สามารถช่วยทำให้น้ำกลายเป็นน้ำแข็งได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยค่ะ เมื่อเกลี่ยทรายจนทั่วแล้วนะคะ ก็จะทำการทดสอบระบบท่อทำความเย็น ว่ามีรอยรั่วหรือไม่ หากเกิดรอยรั่วนะคะ ก็จะทำการอุดด้วยกาวเฉพาะค่ะ จนมั่นใจว่าไม่มีรอยรั่ว แล้วจึงค่อยๆฉีดน้ำจนทั่วบริเวณลาน ซึ่งการฉีดน้ำนี้นะคะ ก็จะต้องฉีดกันทีละชั้นทีละชั้นค่ะ ชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงในการพักเพื่อให้น้ำแข็งค่ะ แล้วจึงฉีดชั้นต่อไป ทำแบบนี้นะคะ จนได้ความหนาของน้ำแข็งอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นความหนาของน้ำแข็งที่เพียงพอในการเล่นสเก็ตค่ะ และก็จะไม่ทำให้เกิดรอยร้าว หรือน้ำแข็งแตกหักระหว่างเล่นค่ะ และก็จะต้องควบคุมอุณหภูมิความเย็นในลานน้ำแข็งนะคะ ให้อยู่ที่ลบเจ็ดองศาเซลเซียส และรอบสนามนะคะ ให้อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำแข็งละลายนั่นเองค่ะ
พอขึ้นมาถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มทำสีแต่อันนี้เป็นเป็นสี
และสีที่มาใช้นี่มันเป็นสีอะไร
มันเป็นสีพิเศษค่ะสำหรับที่เราจะใช้กับลานกับน้ำแข็งโดยเฉพาะ
คือต้องเป็นสีเฉพาะเจาะจงสีทาบ้านสีอะไรสีกันน้ำไม่ได้
ไม่จะใช่ค่ะสีทาบ้านไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าสีพวกนี้เราก็ต้องนำเข้ามาเหมือนกัน
ไม่ได้เพราะมันจะละลายเนาะ อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่ามันอยู่กับน้ำเนอะ มันอาจจะละลาย
ใช่ใช่ค่ะแล้วเวลาละลายเนี่ยมันก็คือต้องละลายแล้วมันก็ต้องละลายแล้วไม่เกาะเป็นก้อนมันต้องละลายแล้วผ่านแล้วลงไปในท่อนะได้เลย
มันอาจจะอะไรอย่างงี้ได้ ค่ะ ก็พอทาสีเสร็จเป็นสีขาวแบบนี้ละ
ขาวละอ่าทีนี้เราก็เราก็ก็แล้วแต่นะคะวันนี้เป็นเพื่อความสวยงามละ
ค่ะ
ว่าอยากจะมีโลโก้อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดี๋ยวของเราเนี่ยขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะทำโลโก้
อ๋อหมายถึงว่าสามารถทำโลโก้บนลานน้ำแข็งได้
บนลานน้ำแข็งด้วยค่ะ ค่ะใช่
ทำยังไงอะคะพี่หน่อย
ค่ะ พอพออันนี้พอเราลงสีใช่ไหมคะเราก็จะเริ่มสเปรย์น้ำต่อ
ค่ะ
เพื่อสร้างน้ำแข็งขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งถึงหนึ่งเซนครึ่ง
ค่ะ
นะคะเพื่อให้ให้กลบสี
ก็คือเพิ่มไปอีกชั้นหนึ่ง
เพิ่มไปอีกชั้นหนึ่งค่ะเสร็จแล้วเราก็จะวางโลโก้
วางโลโก้
ค่ะ
นี่ค่ะตอนนี้นะคะที่เห็นกลางลานสเก็ตน้ำแข็งนี่นะคะ ก็คือเหมือนการเอาผ้า มาวางไว้กับพื้นสเก็ต
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือการวางโลโก้
การวางโลโก้ค่ะเพราะเวลาที่เราจะทำโลโก้เราไม่ได้เอาสีมาทาอีกทีนึงมาวาดอะไรอย่างนี้
หนูนึกว่าแบบมา paint นั่นแหละไม่ใช
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ก็คือว่านี่ก็คือโลโก้ที่เราทำเสร็จมา
่ ใช้ผ้าเนี่ยเหรอคะ
แล้ว มันเป็นผ้าน้องลองจับดูค่ะค่ะมันจะเป็นผ้าวัสดุพิเศษนะคะ
ขอจับได้ไหมคะ
ซึ่งมันเหมือนเป็นตะข่ายค่ะ
อ๋อใช่ใช่มันเป็นตะข่ายเป็นรูๆเล็กๆค่ะ
ใช่ไหมคะ น้ำสามารถผ่านไปได้ ใช่ไหมคะค่ะเพราะเดี๋ยวว่าเราต้องสเปรย์น้ำ
ค่ะ
ทับมันขึ้นมาอีกหนึ่งสองเซน
ก็คือเหมือนกับเอาน้ำวางไว้บนนี้
น้ำมาใช่วางค่ะ
สำหรับลวดลายหรือโลโก้ต่างๆที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำแข็งนะคะ ก็เกิดจากการนำผ้าตะข่ายบางๆนะคะ มาวางบนลานน้ำแข็ง แล้วจึงค่อยฉีดน้ำทับลงไปอีกครั้ง ก็เป็นอันวางลวดลายเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
พอวางโลโก้เสร็จ
พอวางโลโก้เสร็จแล้วเราก็จะทำน้ำแข็งอีกประมาณสองเซน
ค่ะ
นะคะ กลบโลกลบโลโก้อีกทีหนึ่ง
อืม
ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการค่ะ
เสร็จสิ้น รวมทั้งหมดนี่มันจะหนาอยู่ประมาณเท่าไหร่คะหนูฟังแล้วดูหลายชั้นมาก
รวมทั้งหมดเนี่ยเอ่อ ใช่ควรจะประมาณสักหกเซนติเมตร
<laughs> ถ้ามากกว่านั้น
คือมากกว่านั้นก็ได้ค่ะแต่ว่าเราต้องการประหยัดประหยัดพลังงานด้วยนะคะไม่อยากให้ให้ให้มันค่าไฟมันสูงมาก
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เมื่อได้ลานน้ำแข็งเนี้ยค่ะ การดูแลรักษาค่ะ มันต้องยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ การดูแลรักษา ลานสเก็ตน้ำแข็งนะคะที่ถูกต้องก็คือว่าอย่างของเราเนี่ยเรามีการพักเบรกทุกๆรอบทุกๆสองชั่วโมงแล้วเราก็มีรถเกลี่ยน้ำแข็งออกมาเพื่อจะเกลี่ยน้ำแข็งนะคะไม่ตัดตัดตัดหน้าหน้าน้ำแข็งลงน้ำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อให้น้ำแข็งเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมที่จะให้ คนในรอบต่อไปเล่น
ว่าเวลาเล่นส่วนใหญ่จะใบมีดมันจะไป
จะมันจะมีรอยคนที่มาเล่นแล้วเจอมีรอยใบมีดเยอะๆเนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้
ค่ะ
ค่ะ
อันก็คือ
แล้วก็ให้น้ำแข็งได้พักด้วย ค่ะต้องพักใช่ค่ะน้ำแข็งต้องพักด้วย
ต้องพักใช่ไหม ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างแบบคนที่มาเล่นเยอะๆมันจะมีผลต่อการที่แบบน้ำแข็งมันจะละลายเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยมีผลไหมคะ
ละลาย ค่ะ ถ้าอุณหภูมิในพื้นที่ได้มาตรฐานอย่างที่เมื่อกี้ว่ายี่สิบถึงยี่สิบสองนะคะก็
ก็คือยี่สิบถึงยี่สิบสอง
แล้วก็ความชื้นต้องอยู่ที่ประมาณหกสิบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ อันนั้นจะน้ำแข็งจะไม่ละลายแต่ค่ะแต่ถ้าจะละลายก็เพราะว่าอุณหภูมิยังไม่ได้ตามที่ตามที่กำหนด
จะไม่ละลาย ค่ะ
นะคะ
ได้เห็นการสร้างลานไอซ์สเก็ตกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะ กามปูจะพาคุณผู้ชมไปดูการเรียนการสอนกีฬาไอซ์สเก็ตว่าเขามีวิธีการสอนกันยังไง และผู้ที่จะเล่นกีฬาไอซ์สเก็ตได้นั้น จะต้องมีพื้นฐานอะไรบ้าง แล้วคนสูงอายุสามารถเรียนได้หรือไม่อย่างไร ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ